สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำเลาะเลาะพี่น้องคลิปก่อนก็เว้าเรื่องซ้อแอนเล่าปวดแอวปวดแอวแห้งในช่วงเช้านะครับก็ได้ไปโรงพยาบาลตอนนี้ก็มาอัปเดตอาการของซ้อแอนก็ตอนนี้ก็กำลังประคบนะครับโอ้ประคบซอยกัน นวดนะครับนวดแล้วก็ประคบหน้ากันสิ อักเสบบ่นะครับช่วงแอวเนี่ยโอ้มันปวดคักอีหลีเด้พี่น้อง ผู้เว้าอยู่นี่ก็เคยคือกันปวดมุบมุบมุบพุ่นเด้เอาจังใดก็เป็นกำลังใจให้ซ้อแอนให้หายเร็วๆนะครับให้หายทันงานเด้อซ้อเด้อนะครับเพราะมื้ออื่นนี่ก็เป็นพิธีไหว้ครูส่วนวันที่6นี่ก็เป็นวัน Happy Birthday แต่ว่าซ้อแอนก็บ่ได้ ขึ้นโชว์ขึ้นอีหยังนะครับสำหรับงาน วันเกิดดอกแต่ว่าช่วงนี้ก็ถือว่า ยังโชคดีนะครับที่ช่วงนี้เป็นช่วงพักเรามีอาการแบบนี้ ก็อาจจะเกิดขึ้นจากการเดินทางนะครับเดินทางไกลเรื่องที่เฮานั่งรถนะครับนั่งไกลๆจังซี่ เส้นหลังกระดูกทับเส้นบ่หรือว่าแบบใดนะครับมันก็หลายอย่างหลายแนวนะครับจังใดก็ให้หายเร็วๆเด้อซ้อเอ้ยให้ทันงานวันเกิดนะครับนี่ก็มาอัปเดตส่วนทีมงานหมอลำใจเกินร้อยนี่แหละที่เห็นบอสบอย กับน้าอาร์ตน้องอาร์ตนี่ใส่ชุดสีแดงๆมื้อนี้ทีมงานหมอลำใจเกินร้อยนี่มีคิวถ่ายโปสเตอร์เอาพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศการถ่ายโปสเตอร์ของทีมงานหมอลำใจเกินร้อย
ปาดพี่น้อง เบิ่งหัวหน้าซอยข่อยเนี่ยปื๊ด เทพบุตรชุดขาวรอแห้ง รออีหลี รอมากนะคะ ทุกคน คุณนะเบิ่งหัวหน้าข่อยเนี่ยปาดรอรอรอ ปื๊ด อย่ากั้นหายใจนะ หายใจเข้าด้วยอย่ากั้นหายใจ รอมาก ทุกคน มีแต่เทพบุตร
เอาเข้าไปเบสอีกคนนึงอีกคนนึงได้ไหมครับพี่สิงห์
เดี๋ยว โอเค ตั้งสติแล้วจะบอก เสร็จผู้หญิงครับ อันนี้น้องอะไรเนี่ย สีแดงแรงฤทธิ์
ฝากพี่น้องฝากพี่น้องแฟนคลับหมอลำใจเกินร้อยแฟนคลับช่องเลาะหมอลำเอารอติดตามรอติดตามสำหรับปีที่9หมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยนี่โอ้ยชุดพี่น้องเห็นชุดแบบนี้ครั้งแรกเด้ที่บอสบอยแล้วว่าบ่เคยตัดชุดให้ศิลปินจักเที่ยตั้งแต่ตั้งคณะมามีปีนี้แหละลงทุนตัดชุดให้เพื่อความสวยงามเวลาไปออนทัวร์กรุงเทพ นะครับสคริปต์กรุงเทพหรือว่าจังใดเนี่ยบอสบอยว่าเวลาใส่ขึ้นไปพร้อมกันสีเดียวกันมันก็สิเบิ่งงามเบิ่งสวย เจ้าภาพก็สิถืออกถือใจนี่คือบรรยากาศนะครับของการถ่ายภาพมื้อนี้ส่วนมื้ออื่นนั่นล่ะพี่อื่นก็สิเป็นพิธีไหว้ครูวันที่6ก็สิเป็น คอนเสิร์ตนะครับมีคอนเสิร์ตเป็นวันเกิด Happy Birthday ของ ซ้อแอน อันนี้ผู้ใดไปได้ก็ไปเด้อนะครับวันที่6นี่มีทั้งโต๊ะ VIP บัตรเข้าชมแล้วก็ไล่กลุ่มปิดนะครับไลฟ์กลุ่มปิด <laughs> ฝากพี่น้องแฟนคลับติดตามให้กำลังใจเลยนี่คือนำมาอัปเดตให้พี่น้องแฟนคลับได้เบิ่งได้ชมกันโอ้มีแต่ผู้สวยๆงามๆพี่น้อง